โอ้ยครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมNEWWYนะ ขออภัยนะครับที่ห่างหายไปนานนะพอดีเรียนหนักมากนะครับนะ ไม่มีเวลามาอัดคลิปเลยนะครับ ขออภัยนะครับนะ แต่ถ้าว่างๆเราก็จะมาอัดคลิปให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ดูรับชมกันนะครับนะ แต่ผมจะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแน่นอนนะครับ อย่างน้อย ผมก็จะหาเวลาว่างมาอัดนะครับนะ โอเค วันนี้เราจะมาทำการดันแรงและกันนะครับนะ ไม่ได้เล่นโคตรจะนานนะครับ ก็ฝีมือน่าจะตกแล้วล่ะ <laughs> เราจะมาดันแรงซีซีกันนะครับ เนื่องจากมันอัปเดตมานะครับ ซึ่งอัปเดตมาประมาณอาทิตย์กว่าละ เรานะครับเพิ่งเล่นไปไม่กี่เกมเองนะครับ เดี๋ยวเปิดประวัติให้ดูนะว่าเล่นไปกี่เกมนะครับ ครับ นี่นะครับเล่นไปเจ็ดเกมนะครับ ชนะไปสี่เกมนะ เป็นไง เล่นไปเจ็ดเกมเองนะครับนะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับ เอ้ย เวลานะครับ มุกปีไหนกันไม่รู้นะ เรารับชมกันเลยนะครับ let's go Welcome to สี่ สี่ นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ โอ้แล้วแล้วติด top เอ ดับเบิลยู ตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ไปติด top เอ ดับเบิลยู ตอนไหนเล่นไปเจ็ดเกม งงเลย <laughs> ติด top ได้ไงวะ ผมเล่นตอนไหนตอนไหนวะ หรือว่ามันคิดของซีซั่นที่แล้วด้วยวะ ไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ใจเย็นเพื่อน ลาดไปก่อน สวยไงวะนะอ้าดุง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 เสี่ยวซ้ายยิงวะ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย หัวดิ ไม่โดนหัวเลยวะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เอาทำอะไร ไม่ได้เล่นนานนะครับ ยิงหัวไม่โดนเลย โอ้ย จะล่วง โอ้ย ตัวไกลยิง ไมเฟน ซุปได้ สวย มันมาแล้ว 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 สวยเพื่อน โอ้ย โดนตัวไกลยิงว่ะ เอาแล้วเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ เอาไงครับจังหวะนี้ ยิงใครแล้วเพื่อน เฮ้ย เบอร์หนึ่ง มันอยู่นู่น อย่าบอกนะโดนหมดตี้อ่ะ ไม่เอานะ มันมีเคียวนะเพื่อน ระวัง ระวังด่วนๆ โอ้โห ยังไม่ได้วิ่งเลย สวย โอ้ย นึกว่าจะจบละ <laughs> อ้ายโล่งอกไปนะครับนึกว่าจะพลาดแล้วช็อตเมื่อกี้นี้ มา เดี๋ยวเล่นชาร์จเลยละกันนะครับมินิ ยู แซด ไอ ก็อาจจะเล่นเออเออเดือๆนะครับนะเออเออเดือๆดูคลิปเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับช่วงนี้นะ ไม่ค่อยได้จับ Free Fire เลย มา โอ้ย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  ใครมันยิงฟรีวะนะ มีตัวซ้ายตัวอ่ะ มันเจ็บจังวะโอ้โห แล้วล่วงหมด ล่วงหมด มาเสียวาไปชุบเลยแล้วกัน มาแล้วเพื่อน ดาว รัดใครไม่รู้ที่รู้ขอรัดก่อน ว้าใครมาเนี่ย ทำอะไร ดาว ช่วยอะไรเพื่อนตัวการมันยิงผมอ่ะ ผมตีล่วงแล้ว เจ็บมากโอ้ยิงไม่โดนเพื่อนเบอร์หนึ่ง สวย เอาแล้วจังหวะนี้ ชุบก่อนสวยเพื่อนมันมาแล้วมันอยู่ด้านบน มันมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วเอาเจ็บมากเอาไง เอาไงเพื่อนเบอร์หนึ่งสวย อ้าย ยิงใครแทบจะไม่ตายเลย ไม่ให้โอกาสผมพันยาเลยอ่ะเดี๋ยวคนนู้นมาเดี๋ยวคนนี้มา มาเป็นแบบโอ้ย มาเป็นเหมือนบ้านมีจัดงานเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวคนนู้นมาเดี๋ยวคนนี้มา มาเดี๋ยวเราไปทางซ้ายแล้วกันนะครับนะ มันต้องมีตัวเล่นสไนเชื่อผม โอ้ยเกือบล่วงอ้าว ไมเฟนล่วงหนึ่งละ มันเปิดจุดละนะครับมันจะเห็นจุดผมละ หอ ล่วงหนึ่ง อัดตัวเลยแล้วกันล่วงสอง โอ้เจ็บมากล่วงสาม โอ้โหนิดเดียว หาตัวไม่เจอ โอ้ยเกือบได้ละนะครับไม่เป็นไรนะพลาดวินเดียว อ้าย มาเดี๋ยวเล่นเป็น เอ็ม พี ห้า แล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวเกมนี้เราจะเป็นฝ่ายรับบ้างดีกว่านะครับ
พี่เกมพี่เกม
เฮ้ยอะไรวะนะ
พี่เกม
อะไรเบอร์สี่วะ
เปิดไมค์หน่อย
เหมือนเขามากับเพื่อนปะ
เจ็บเจ็บโดนเป็นร้อยอ่ะร้อยเฮียลืมไปร้อยหัวห้าสามสองรอบไอตัวเก้าเก้าเก้าสองรอบ
อะไร โอ้ยเงียบโอ้ย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไม่อบตปะเนี่ยสวยเพื่อนเราดักอยู่ต้องมีตัวมาไม่มีวะมาแล้วมาแล้วสวยให้มันได้อย่างนี้สิอีกตัวนึงอยู่กับเบอร์หนึ่งนะสวยเอ้ยยังไม่ยิงใครเลยนะครับดูดิขนาดแบบไม่ได้เล่นนานก็ยังแบกอะครับโอ้ยคนอะไรมันจะตึงขนาดนี้ <laughs> ขนาดไม่ได้เล่นนานยังแบกเลยอะถ้าเล่นแบบทุกวันจะตึงขนาดไหนเนี่ยเออเป็นอะไรอันนี้ขนาดอ่อนให้เนี่ยไม่ได้เล่นตั้งนานมามีใครมาซ้ายหรือเปล่าเอ้ยด้านหน้ามีตัวนะล่วงหนึ่งโดดแบบนี้ก็ล่วงสิครับรออะไรมันอยู่ไหนกันหมดวะไมเฟนไปไหนกันหมดเฮ้ยไปไหนกันหมดวะเฮ้ยเฮ้ย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
มันหายไปหมดเลยอะทำไงดีสวยเพื่อนยังไม่ยิงใครเลย <laughs> โอ้ชนะยังชิวนะครับนะก็ก็ เอ็ม วี พี อะนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับในการดันแรงนะครับนะก็เพิ่งกลับมาเล่นนะแล้วก็น่าจะกลับมาเล่นดูคลิปมันแหละเพราะว่าไม่ค่อยได้แตะนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วคนนะครับจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วว้า